สวัสดีค่ะ ปิ่นโตฝีมือแม่วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำผัดหมี่โบราณกันค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตั้งกระทะและใส่น้ำมันลงไปค่ะ
เมื่อกระทะร้อน ใส่กระเทียมซอย และหอมซอยลงไปค่ะ
เมื่อกระเทียมและหอมซอยเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมู3ชั้นสไลด์ลงไปค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะนำน้ำตาลปี๊บไปละลายน้ำนะคะ คนจนละลายดีนะคะ แล้วใส่น้ำตาลทรายปนลงไปด้วยนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำส้มสายชู ซอสเห็ดหอม ซอสปรุงรส และน้ำปลาค่ะ ก่อนที่เราจะใส่เส้นหมี่ลงไปนะคะ เราต้องปรุงให้ได้รสเข้มข้นที่เราชอบก่อนค่ะ เราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ใส่ไข่ ใส่ต้นหอม และถั่วงอก เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ตกแต่งหน้าผัดหมี่ด้วยไข่ที่ซอยไว้ค่ะ เพียงเท่านี้ผัดหมี่โบราณของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ